ก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ใน เกม Slot Roma เอ็ก โอ นะทุกคนนะ เออพอดีมีไอเดียหนึ่งครับ เป็นคอนเทนต์ใหม่ครับผม เบสหกสลับเก้านะทุกคนนะ ก็ อย่างว่าแหละเนาะหลายช่องก็ทำกันนะ ช่องเราเป็นช่องน้องใหม่นะครับ เรามาลองดูว่า มันจะได้ตามที่ กระแสมันมาหรือเปล่านะ อืม อันนี้คลิปผมคือว่า ถ้าไม่ได้ ผมเอาลงให้ทุกคนได้ชมกันแน่ๆครับผม ผมขอบอกไว้ก่อนนะ ผมขอเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันครับ ถ้าไม่ได้ผมก็ เอาลงเลยครับ ผม ไม่กลัวเลยครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้ไงว่ามันแม่งเป็นยังไง หกเก้ามันได้จริงหรือเปล่านะ หรือว่าอีกช่องหนึ่งเขาฟุกเขาได้ฟุกหรือเปล่า แล้วเขาเอามาลงนี้ป่ะ ครับวันนี้เราจะมาซัดแหลกกันครับกับเบสหกเก้าครับผม มามาถึงจัดเบสเก้าแล้วครับผม คลิปนี้อาจไม่ยาวมากนะถ้าหมดก็คือเลิกแค่นั้นครับ <laughs> ขอให้มันได้ดีกว่านะทุกคนเนาะ มาสลับเป็นหกเรียบร้อยครับผม มา ก็ผมไม่ผม เอาไงเอจะอธิบายไงดีวะ ผมไม่ได้มาสลับแบบปิงปองนะครับ แบบสลับไปสลับมาไม่ได้สลับแบบนั้นนะครับผม ผมจะมาแบบเก้าสองทีหกสองทีเงี้ยเออจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะ อาจจะแปลกหน่อยแปลกแนวไปกว่าเขานิดหน่อยครับผม แล้วก็มาดูกันครับว่าจะได้จริงหรือเปล่านะ มาต่อเลย พูดมากก็ไม่ดีครับ ดูกันเอาครับผม ไม่ยากไม่ยุ่งครับผมดูเอา พูดมากเจ็บคอครับผม มาก้าวต่อ ก็ทุนเราเอามาเท่าไหร่วะ ตอนแรกเลยร้อยหนึ่งป่ะเออร้อยหนึ่งแหละ ก็เล่นไม่มากนะ แค่เอามาทดลองสูตรนะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนเล็กน้อยนะอย่าไปซีเรียส นะฮะ พอผมกำลังกินข้าวนะทุกคนนะเดี๋ยวผมพากคลิปเฟี้ยวล่ะ เออเรากันเองอยู่แล้ว เรากันเองเราไม่ต้องกลัวแบบเออเชี่ย ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับท่านผู้ชมจะรับได้หรือไม่ได้ฮะ รับไม่ได้ก็ กดไลค์ฮะ รับได้ก็กดไลค์เหมือนเดิมฮะยังไงต้องกดครับผม มาดูต่อครับผม ไม่พูดมาก นะฮะสลับเป็นเก้าแล้วครับ มาครับหกต่อ ทำไมมันเกลืออย่างวะทำไมช่องอื่นแม่งทำได้เอาได้เอาวะ เนี่ยนะผม แบบไงอะเปิดผมเปิดอยู่แล้วอะ ไม่ได้ก็ลงอะเออเฟี้ยวล่ะ ผมไม่ได้ทำเอาหน้านะ ทุกคนก็ดูเอาเองแล้วกันหลังจบคลิปอะผมพูดเลย ถ้าไม่รู้หรอกว่าหลังคลิปมันจะเป็นไงนะ ดูดูกันไปครับไม่ยากครับมาเทอร์โบแล้วกันนะผมกี่ขั้น สลับหกเก้าแล้วมันหลายรอบละ ไม่ไหววะเล่นเนี่ยตังก็เท่าเดิมนะ หมดคือหมดครับเราง่ายๆฮะ ก็ถ้าใครมีทริคดีๆไอเดียเจ๋งๆก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปได้เลยครับผม ว่างๆเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะ และทริคที่ท่านผู้ชมคิดว่าแน่ขนาดไหนผมจะมาลองให้ หลายๆคนที่ดูเหมือนกับ คนที่โพสต์เมนต์ อืมจะทำให้ดูครับว่ามันได้จริงเปล่า ส่วนมากทริคนี้ผมเล่นมันได้ไหมถามว่าได้ไหมนะ ประมาณสี่สิบหกสิบอะหกสิบคือเสียนะสี่สิบคือได้นะทุกคนนะ ผมไม่ได้มาโปรโมทหรือยังไงครับทุกคนก็ดูกันเอาฮะ ถ้าชอบกดไลค์ครับผม กดติดตามมาก็ได้ครับผมมีอะไรมาบอกหลายอย่างครับผม มาดูต่อเลย องุ่นรู้ว่าไม่โดนวะ นะวันนี้หมดเรียบร้อยแน่ๆผมว่าดูจากทรงแล้วไม่น่าได้นะสเต็ปหกเก้าอะไรก็ไม่รู้นะของหลายๆช่องที่เขาทำกันนะทุกคนนะ ผมมาตัดบทของ ผมมากดแอกกับปลดแอกทุกคนนะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้พอครับทำเยอะมันก็นะ รู้ว่าหมดแล้วครับ ก็ขอบคุณครับผม